สวัสดีครับ Taishi Hasegawa นะครับ วันนี้ ซื้อ ไม่ต้องตกใจนะ วันนี้ผมจะซื้อ Ethereum ครับ ทุกคนก็รู้อยู่แล้ว มีคนเคยถามว่าซื้อเหมือนกันอยู่แล้ว แล้วทำไมต้องถ่ายทุกวัน <laughs> ก็จริง พอดีผมว่างอ่ะ ค่าเฉลี่ยจาก 94,000 กลายเป็น 93,000 แล้วนะครับ จริงๆลายนี้ไม่ต้องเอาก็ได้เว้ย เกะกะ delete Receive เท่ากัน โอเค ลากเลยนะ 1 2 3 28% ตก 33% เฮ้ยมันห่างเยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะDCA โคตรเจ๋งเลยว่ะDCA กับล่ำซำขาดทุนทั้ง2อัน แล้วก็ขาดทุนเยอะทั้ง2อันเลยนะครับ แต่ยังไงก็ตาม DCA เนี่ย พอร์ต DCA กำไร ขาดทุนที่ตก ขาดทุนมันก็ขาดทุนน้อยกว่า ล่ำซำขาดทุนเยอะกว่า ราคาเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆ ไซด์เวย์ แต่ความแตกต่างระหว่างการขาดทุน DCA กับล่ำซำมันก็ห่างขึ้นเรื่อยๆนะครับ ของผมก็ขาดทุนน้อยกว่าล่ำซำตั้ง 4.8% นี่คือข้อแตกต่าง ข้อดีของ DCA นะ โอเค อันนี้ครั้งที่ 66 ยังเหลืออีกประมาณเพิ่งผ่านไป 1/5 ของ Challenge DCA Challenge ของผม นะครับ ผมเขียนด้วยดีกว่า from 9 Feb 21 to เดี๋ยวนะ Feb 21 อันไหนดูง่ายกว่า to 8 Feb 23 เนาะ อันนี้ต้อง 21 ไอ้ 22 โอเค ก็เหลืออีกตั้ง นี่เพิ่งผ่านมาแค่ 1/5 ของ DCA Challenge ของผมเนาะ มันก็ยังเหลืออีกตั้ง 4/5 ยังอีกตั้งยาวไกลนะครับ ใน 5 ใช่ไหม ต้องหาร 5 ใช่ไหม 50 60 จาก 250 อ่ะ ก็ 5 1 ใน 5 ยังเหลือตั้งเยอะนะครับผม ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งก็ทุกคนก็ช่วยติดตามให้ด้วยนะครับ ส่วนลิงก์ของ Google Sheet อันนี้ผมก็จะโพสต์ใน description ทุกอันนะครับ เข้าจากโพสต์ไหนก็ได้ บางคนบอกว่า โพสต์ DCA เยอะมากเลย น่ารำคาญ พูดในใจนะ <laughs> บางคนก็คิดในใจดังไปผมก็อาจจะได้ยินหน่อย แต่ก็ช่วยไม่ได้นะครับ ผมอยากโพสต์ทุกวันให้ทุกคนดูว่าวันนี้ขาดทุนกำไรขนาดไหน ตอนนี้ก็ยังขาดทุนอยู่ แต่ตอนนี้กำไรมันก็กำไร เยอะกว่าน้อยกว่าขนาดไหนอะไรเงี้ย มันก็สามารถดูได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ราคาที่ average มาเรื่อยๆเนาะ ราคาที่ผมสะสมตั้งแต่เริ่มวันแรกเนี่ย 13,400 บาทเนี่ย ถ้าล่ำซ้ำก็ได้แค่ราคานี้ไปเรื่อยๆ วันที่มีแค่ช่วงนี้ยังที่แบบ ขายแล้วได้กำไร ที่เหลือขายแล้วขาดทุนหมดเลยนะ แต่ถ้า DCA เนี่ยผมก็ได้เฉลี่ย ที่ผมซื้อทุกวันทุกวันช่วงตกเยอะๆผมก็เฉลี่ยเลขที่ตกลงมาผมก็จะได้ราคาที่ดีขึ้น อ๋อ นี่คือเหตุผลที่ผมทำ อย่างนี้ใช่ไหม Average price ไทยบาท เนาะ จะเป็น number แล้วแต่ครับ โอเค ได้ละ ลบไปทำไมไม่รู้เมื่อกี้ โคตรโง่เลย โอเค ประมาณนี้ก็ได้เนาะ โอเค ก็ดูง่ายขึ้นเนาะ ประมาณนี้แหละครับ มันก็ accumulate ตอนนี้ราคาที่ผมเฉลี่ยมาจาก DCA อยู่ที่ 93,797.32 ซึ่งเลขอันเนี้ย มันต่ำกว่าวันแรกที่ผมซื้อ วันแรกที่ผมเริ่ม การลงทุนอันนี้ เพราะว่าวันแรกที่เริ่มเนี่ยราคาตลาดมันอยู่ที่ 13,400 บาทเนี่ยเห็นไหมแตกต่างกัน แล้วผมได้ราคาที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่มันตกเยอะๆ ผมก็ได้สะสมในราคาที่ดีในราคาที่ตกลงมา ถ้ามาเทียบกับ ล่ำซำตรงนี้แล้วมาขายราคาวันนี้เนี่ยก็ขาดทุนเยอะกว่าได้เอาราคานี้ ซื้อในราคานี้แล้วก็มาขายในราคาวันนี้ถูกไหม แต่ตอนขาย ขาขึ้นเนี่ย ต้นทุนถูกกว่ากำไรมันก็ต้องเยอะกว่า อันนี้คือข้อดีของ DCA นะครับผม อันนี้แหละสิ่งที่ผมอยากเห็นใน DCA Challenge อันนี้ แต่จริงๆ อีกใจหนึ่งก็อยากเห็นสิ่งที่ผมยังไม่ได้คาดเดาได้เนาะเผื่อมันมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตที่ผมคาดเดาไม่ได้ อาจจะเป็นอะไรที่ flip ความ expectation ของผมก็ได้ ก็ทุกคนก็ช่วยติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ